ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จับตาเทรนด์สุขภาพคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด ประเด็นสำคัญทางสุขภาพที่ต้องเฝ้าระวังมีอะไรบ้าง Khaosod รีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ รายงานสุขภาพคนไทยหรือว่า ThaiHealth Watch สองพันยี่สิบสี่ ประเด็นแรก ครอบครัวข้ามรุ่น ด้วยความที่คนยุคนี้มักจะครองตัวเป็นโสด และก็ยังอาศัยอยู่กับครอบครัวเดิมค่ะ ทำให้ในบ้านมีคนหลายวัยอาศัยอยู่ด้วยกัน อาจจะมีทัศนคติที่แตกต่างกันออกไป แน่นอนว่าย่อมมีความขัดแย้งทางความคิดเกิดขึ้นพบเสียงสะท้อนบนออนไลน์ถึงปัญหาความไม่เข้าใจกัน เล่าถึงความขัดแย้งทางครอบครัวถึง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ข้อความค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน ความรัก การเรียน การเมือง ทำให้มีการหาทางออกเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในเชิงบวกให้เกิดขึ้น ประเด็นที่สอง ขนมขบเคี้ยวและเครื่องดื่มรสหวาน ที่จริงแล้วมันคือมิตรแท้ยามว่างหรือศัตรูเรื้อรังของเด็กไทยจากสถิติพบว่าเด็กไทย หนึ่งในห้า ดื่มน้ำหวานและน้ำอัดลมทุกวันค่ะ และ หนึ่งในสาม ดื่มนมรสหวานแล้วก็กินขนมขบเคี้ยวทุกวันด้วย และ สี่ในห้า ของเด็กไทยกินฟาสต์ฟู้ด สาม วันต่อสัปดาห์ค่ะ ส่งผลให้อัตราของเด็กอายุ ห้าถึงเก้า ปี มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ สามร้อยสี่สิบ ล้านคนทั่วโลกค่ะต้นตอของปัญหาเด็กอ้วนมาจากกลยุทธ์การตลาด อาหาร ขนมและเครื่องดื่มขั้นเทพ ยิงตรงโดนใจวัยรุ่นที่ติดโซเชียล บนโลกโซเชียลนะคะ มีการรีวิวสิ่งเหล่านี้กว่า หกพันสองร้อยห้าสิบสาม ข้อความค่ะ กระตุ้นให้อยากกินอยากดื่ม และเมื่อน้ำหนักเกิน มันก็จะส่งผลต่อความเสี่ยงเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจ มะเร็ง เพราะฉะนั้นการรณรงค์หวานน้อยหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่เด็กจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะประเด็นที่สาม การพนันไร้พรมแดน เชื่อไหมคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีคนอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี เป็นนักพนันรุ่นใหม่ถึง สาม ล้านคนค่ะ ทุกคนเข้าถึงการพนันได้ง่ายกว่าเดิม สถิติพบว่าคนเล่นพนันผ่านมือถือมีถึง เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แค่ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมา มีการโพสต์เชิญชวนให้เล่นพนัน มีถึง สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสาม ข้อความค่ะ การหาทางหยุดปัญหาด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชนในระยะยาวต้องเร่งลงมือทำค่ะ ประเด็นที่สี่ สุราท้องถิ่น แม้ว่าจะเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดแล้วก็อยู่คู่กับชุมชนมาช้านาน แต่ก็ต้องคำนึงถึงค่ะ หากสุรานั้นมีกระบวนการผลิตแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ไม่ได้มาตรฐาน มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วยค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้ป่วยได้รับพิษจากเมทานอล ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ชนิดเป็นพิษกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นด้วย การใช้เมทานอลแทนเอทานอลนี้ก็เพื่อลดต้นทุนการผลิต แต่ว่ามันอันตรายมากนะคะ ยิ่งยาดองเหล้าเนี่ยอาจจะมีสารแปลกปลอมมาผสมอยู่ด้วยก็ได้ค่ะ สุราท้องถิ่นถูกพูดถึงบนโลกโซเชียลมากกว่า สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ข้อความในทุกแง่มุมทั้งประโยชน์และโทษ แสดงให้เห็นถึงความสนใจของประชาชนในประเด็นนี้ แต่ที่แน่ๆคือในแง่ผลกระทบทางสุขภาพ จะทำให้คนติดสุรามากขึ้น เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจค่ะ ประเด็นที่ห้า นั่นก็คือยาเสพติด ภัยร้ายกัดกร่อนสังคมมาอย่างยาวนาน ประชากร สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านคนทั่วโลกติดยาเสพติด แค่สถิติในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า มีคนเข้าบำบัดยาเสพติดกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยสิบห้า ราย และที่น่าเศร้าก็คือหนึ่งในจำนวนนี้มีเด็กอายุน้อยกว่า สิบสอง ปีถึง สามสิบสี่ คนค่ะ และที่น่าห่วงที่สุดก็คือช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี ที่ติดยาเสพติดรองจากอันดับหนึ่งคือช่วงอายุมากกว่า สามสิบเก้า ปีค่ะเพราะเดี๋ยวนี้ยาเสพติดมันระบาดทางออนไลน์ค่ะ โลกโซเชียลมีการพูดถึงปัญหานี้กว่า เก้าพัน ข้อความ ยาเสพติดกับครอบครัว แปดพัน ข้อความ และยาเสพติดกับเด็กในสังคมเกือบ สี่พัน ข้อความเลยทีเดียวค่ะ เพราะยาเสพติดเป็นจุดเริ่มต้นของสารพัดปัญหาทั้งสุขภาพและก็สังคม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาซึมเศร้า ความเครียด ซึ่งพาไปสู่อบายมุขและก็อาชญากรรม ดังนั้นการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์และสร้างชุมชนให้ปลอดภัยเป็นสิ่งที่ต้องเร่งทำค่ะ ประเด็นที่ หก แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นลมหายใจในม่านฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นวาระใหญ่ที่ต้องเร่งแก้ไขค่ะ งานวิจัยชี้ชัดแล้วว่าแค่รับมลพิษทางอากาศแค่ สาม ปี มันก็เพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดได้แล้ว แค่ช่วงเดือนมกราคมถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา มีผู้ป่วยจากมลพิษทางอากาศถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนค่ะปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝุ่นยังมาจากฝุ่นควันจากการเผาทั้งในประเทศไทยและเพื่อนบ้านค่ะ มลพิษในเขตเมืองจากรถโรงงาน การแก้ไขปัญหานี้จึงจำเป็นต้องทำอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางกฎหมาย และทุกฝ่ายลงมือเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันค่ะ ประเด็นที่ เจ็ด ประเด็นสุดท้ายนั่นก็คือโลกเดือดนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราพบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โลกมีโอกาสร้อนกว่าเดิม มากถึง หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ในอีก ห้า ปีข้างหน้า หากอุณหภูมิเพิ่มเกิน สอง องศา น้ำแข็งในอาร์กติกจะละลายในอีก สิบ ปี ซึ่งใต้ชั้นเยือกแข็งมันมีเชื้อโรคที่โลกไม่เคยพบซ่อนอยู่ด้วย หากมันฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็จะเสี่ยงเกิดโรคระบาดใหญ่ค่ะ ประเทศไทยเองถูกจัดให้อยู่อันดับ เก้า จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศที่มีความเสี่ยงสูงต่อปัญหาโลกร้อน โดยเฉพาะภาคเกษตรกร ซึ่งจะกระทบต่อความไม่มั่นคงทางอาหาร ซึ่งนอกจากจะช่วยกันลดโลกร้อนแล้ว ต้องหาทางให้ชุมชนเรียนรู้และจัดการ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารที่ยั่งยืนค่ะ การป้องกันและดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องลงมือสร้างพร้อมๆไปกับหน่วยงานต่างๆที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหา การรู้แนวโน้มทิศทางสุขภาพที่จะเกิดขึ้น จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราสามารถสร้างสุขภาวะที่ดีต่อไปได้ค่ะ Khaosod รีแคปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ